คือฝ้ายเป็นทอมไหมฝ้ายไม่ใช่ทอมค่ะฝ้ายเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงเลย พี่ฝ้ายเป็นเลสเหรอคะ ฝ้ายไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นเลสหรือเป็นอะไรเลยนะ ฝ้ายมองแค่ว่าฝ้ายสบายใจที่จะคบใครฝ้ายก็คบ เพราะก่อนหน้านี้ฝ้ายก็มีคบผู้ชาย คุยกับทอม คุยกับผู้หญิง แต่ฝ้ายแค่อินกับผู้หญิงมากกว่าแค่นั้นเอง ฝ้ายจะอินกับผู้หญิง ซะส่วนใหญ่ ตอนคบผู้หญิงคิดถึงมีลูกไหม ไม่มีอ่ะ ไม่ได้คิด เพราะว่า ฝ้ายมีน้องไง แล้วฝ้ายก็รู้ว่าการเลี้ยงน้องเนี่ย การมีแบบส่งน้องเรียนหรืออะไรเงี้ย คุณภาพชีวิตของแต่ละคนแม่งแบบ มันมากอ่ะ มันต้องรับผิดชอบมาก ก็เลย ไม่ได้คิดถึงการมีลูกเลย เพราะว่า เลี้ยงน้องก็เหนื่อยแล้ว ฝ้ายอยากมีลูกไหมอ่ะ อยากมีนะ อยากมีลูก แต่ไม่ได้อยากท้องอ่ะ ถึงเวลาก็เปลี่ยนความคิด ไม่เปลี่ยนค่ะ ไม่เปลี่ยน เพราะฝ้าย ฝ้ายทำงานส่งน้องเรียนมันก็เหนื่อยมากแล้วอะ แล้วฝ้ายสบายใจที่จะคบผู้หญิง อืม มันไม่ใช่ถึงเวลาก็เปลี่ยนนะ ฝ้ายทำงาน หาเงินเอง แล้วก็ หาความสบายใจให้ตัวเอง ดูแลตัวเองอย่างดี เพราะฉะนั้น อะไรที่เป็นความสบายใจแล้วฝ้ายทำแล้วมีความสุข ฝ้ายก็อยู่ตรงนั้น ความคิดไม่เปลี่ยนก็คืออะไรที่มีความสุข อะไรที่ฝ้ายทำแล้วฝ้ายรู้สึกว่า ฝ้ายมีความสุขมากๆ สบายใจมากๆ ฝ้ายก็จะอยู่ตรงนั้น ต่อให้วันนี้หรือวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง ฝ้ายอยู่ตรงนั้นแล้วฝ้ายมีความสุข ฝ้ายก็จะอยู่ อืม แล้วฝ้ายก็รู้สึกฝ้ายอินกับผู้หญิง คลั่งไคล้แล้วก็หลงไหลในความเป็นผู้หญิง ใช่ ประเภทไหนถ้ารู้สึกดีก็ไม่ผิดที่จะคบ ต่อให้วันนี้ฝ้ายบอกว่าฝ้ายชอบผู้หญิง แล้วถ้าวันใดวันหนึ่ง การที่ฝ้ายชอบผู้หญิงแล้วฝ้ายไม่ได้สบายใจแล้ว กลับเป็นผู้ชายที่ฝ้ายอยู่ด้วยแล้วฝ้ายสบายใจ ฝ้ายก็จะอยู่ตรงนั้น เพราะมันเป็นความสบายใจของฝ้าย แต่แค่วันนี้ฝ้ายยังอินกับการที่แบบฝ้ายชอบผู้หญิง ฝ้ายรักผู้หญิง แล้วฝ้ายก็ หลงไหลในความเป็นผู้หญิง มันสบายใจ มันอ่อนโยน มัน มันมีความสุขอะนึกออกปะ ถ้ามีคนถามว่าฝ้ายเป็นเลสเบี้ยนเหรอ ฝ้ายตอบไม่ได้เว้ย แต่แค่ตอนเนี้ยฝ้ายแบบชอบผู้หญิง แล้วฝ้ายก็อินกับผู้หญิง แล้วฝ้ายก็อินกับผู้หญิงมานานมากแล้วด้วย แฟนเก่าที่ฝ้ายเลิกไปก็คือเลิกกันไปแปดปีนะ จะเก้าปีละ ก็เป็นผู้หญิง อืม แล้วฝ้ายก็ไม่กลัวด้วย ถ้าวันหนึ่งที่จะมีใครมาบอกว่า อ้าว ไหนวันนั้นชอบอย่างนี้ วันนี้ชอบอย่างนั้น ไม่สนใจ ฝ้ายไม่เอาความสุขและความสบายใจไปแขวนไว้กับคนอื่นนะ เพราะวันเวลาที่ฝ้ายมีความสุขก็คือตัวฝ้ายเอง วันที่ฝ้ายมีความทุกข์ก็ตัวฝ้ายเองอีก อืม ไม่ว่าใครจะพูดยังไง ไม่ได้มีผลต่อความรู้สึกฝ้ายเลย ไม่ได้มีอิทธิพลต่อความรู้สึกหรือจิตใจ